สวัสดีครับผมเก้งจอนไทยบูมเมอแรงนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวบูมเมอแรง indoor นะครับฮัลโหล indoor นะครับตัวนี้นะครับของคุณชยุทธนะครับจังหวัดกรุงเทพนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวเรา มาพูดเรื่องการปาบูมเมอแรงเบื้องต้นก่อนนะครับปาแบบถูกต้องนะครับแล้วสามารถเล่นได้อย่างสนุกนะครับผมก็นะครับเบื้องต้นนะครับใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับคีบบูมเมอแรงในลักษณะนี้นะครับ คีบอย่างนี้นะครับแล้วกดบูมเมอแรงลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สะบัดบูมเมอแรงด้วยข้อมือนะครับอย่างนี้นะฮะหักลงนะครับจังหวะปล่อยไม่ได้ปล่อยลงพื้นนะครับปล่อยไปข้างหน้านะครับเหมือนปาลูกดอกแต่ใช้หักข้อมือเพื่อให้เกิดแรงหมุนนะครับต้องให้เกิดแรงหมุนนะครับในองศาแนวกึ่งตั้งนะครับเก้าประมาณเกือบเก้าสิบนะครับจนถึงสี่สิบห้าองศานะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับห้ามปามุมแรงแนวนอนแนวนอนนี้ครับปาแบบล่อน หินกับน้ำเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะถ้าปามุมแรงแนวนอนนะครับมุมแรงจะบินขึ้นสูงนะครับแล้วตกลงมาเขาจะบินอย่างนี้ครับ แล้วก็ร่วงหรืออาจจะค้างต้นไม้ค้างหลังคาแล้วเราก็ต้องเสียเวลาเก็บหรืออาจจะเก็บไม่ได้ก็ได้นะครับดังนั้นผมย้ำนะครับขว้างให้ถูกวิธีนะครับคือกึ่งกึ่งตั้งนะครับแนวนี้นะครับ จนถึงสี่สิบห้าแล้วแต่ความถนัดข้อมือนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับใช้หักข้อมือลงอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปบิดข้อมือสุดท้ายอย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับ ปลายอย่างนี้นะครับ นะครับผมก็เบื้องต้นยังไม่ต้องขว้างแรงนะครับลองเซิร์ฟเซิร์ฟขว้างไปตรงๆก่อนนะครับเพื่อให้มุมแรงเขาพลิกตัวแล้วหมุนกลับมาหาเรานะครับ นะครับสังเกตลูกค้าบางคนครับใช้โยนขึ้น มันก็จะร่วงลงนะครับเราต้องใช้แรงเขาเรียกแรงต้านนะครับของ เอ่อแรงจีโน้มถ่วงของโลกนะครับ แล้วเขาก็จะพลิกตัวหมุนกลับมานะครับผม งั้น กีตาร์ครับซื้อไปก็ต้องฝึกนะครับดีดให้เป็นเพลงนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วมั่วๆก็เป็นเพลงไม่ใช่นะครับต้องฝึกนะครับงั้นบูมเมอแรงเองก็ไม่ใช่ของสำเร็จรูปนะครับเป็น handmade ดังนั้น ก็ต้องฝึกขว้างให้ได้นะครับก็จะเล่นได้สนุกนะครับอันนี้ย้ำก่อนก็โอเคเดี๋ยวเราไป test กันดูว่าบูมเมอแรงสามารถบินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปลอง test ให้ดูนะครับ โอเค ถ้าขว้างอย่างที่ผมสอนนะครับยังไงมุมแมลงก็ต้องบินได้เหมือนที่ผมขว้างนะครับผมเล่นมาปีกว่าจะสองปีนะครับดังนั้นผมขว้างยังไงก็บินแต่ถ้าอยู่ในมือลูกค้าผมเน้นนะครับฝึกนะครับมันก็จะบินได้เช่นกันนะครับยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับผมเก้งจอนไทยบูมแรง Good Time เก้าเก้า Shop สนุกไม่รู้จบติดขัดอะไร inbox มาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ